วัสดีจ้าแฟนคลับซากาโมโตะเดย์ทุกท่านเลยนะจ๊ะก็ในวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของซากาโมโตะเดย์นะครับในตอนที่ 232 นะครับก็ในตอนนี้จะต่อเนื่องจากในตอนที่แล้วที่พี่น้องไซองจินะครับมันได้มาถึง JC เนาะแล้วก็มาป่วนแบบ JCC เนี่ยคือแบบว่าเละเทะไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูในตอนนี้กันดีกว่าว่าพวก JCC เนี่ยจะรับมือกับไอพี่น้อง 2 ตัวแสบนี้ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับสามารถหาอ่านได้ที่นั่นเลย ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันได้เลย ซึ่งชื่อตอนในตอนนี้จะเป็นชื่อตอนว่าเป็นห่วงมากกว่านะครับแล้วก็มีการแนะนำตัวไปว่าพี่น้องไซองจิแห่งโรงเรียนคันไซซัตสึจินนะครับแล้วก็มีการเขียนระบุไว้ว่าพี่น้องไซองจินี้เนี่ยมาปรากฏตัวที่ JCC แบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวใครเลย ความสามารถของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งทำให้โทรามารุนะครับก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าทำไมถึงมาอยู่ที่ JCC ใช่ป่ะพี่ชายของชี่นะเนี่ยเขาได้บอกว่าคือว่านะแต่ชี่นะเนี่ยเขาได้เริ่มพูดขึ้นมาแบบตัดหน้าพี่ชายเขาเลยว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนของสมาพันธ์ใหม่งานแรกของพวกเราคือฆ่าพวกนายให้หมดยังไงล่ะซึ่งต่อมานะครับมันเลยทำให้มาฟุยุเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะงงแล้วบอกว่าเฮ้ยพวกแกพูดว่าอะไรนะซึ่งแน่นอนนะครับตัวของทางด้านนัตสึกิเนี่ยเขาไม่ได้งงนะแต่เขาเนี่ยก็กะไว้แล้วนะครับว่ามันอาจจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดแล้วชีนะเราต้องเล่าเรื่องราวให้พวกเขาฟังก่อนสิแน่นอนนะครับพี่ชายของเขาเนี่ยก็เลยได้เล่าเรื่องราวว่าเรารู้แล้วนะว่าพวกนายเนี่ยเป็นคนลงมือ hacking ปืนในมาตรการเห็นชอบพลเรือนติดอาวุธแผนการนั้นเนี่ยมันใช้เงินจำนวนมหาศาลเลยนะบอสของพวกเราเนี่ยก็เลยหัวเสียไม่เบาเลยซึ่งนัตสึกิเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าสรุปก็คือจะมาเก็บกวาดพวกเรางั้นเหรอซึ่งพี่ชายเขาเนี่ยก็เลยบอกว่านายนี่ก็หุนหันพลันแล่นจริงๆเลยนะมันยังมีทางออกให้พวกนายอยู่อีกทางหนึ่งนะอยากให้ช่วยบอกที่อยู่ของซากาโมโตะทาโร่มาให้หน่อยนะแบบนั้นจะไม่มีการลงมือ JCC ของพวกนายอย่างแน่นอนถ้าพวกนายให้การช่วยเหลือพวกเราอะนะซึ่งแน่นอนนะครับนัตสึกิเองเนี่ยมันไม่ได้พูดนะแต่มันคิดในใจว่าแปลว่าพวกมันเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมว่าซากาโมโตะเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาที่ JCC นะครับมาฟูยุเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าไงนะไงพวกนายเนี่ยมาตัดสินใจกันอยู่ฝ่ายเดียวกันล่ะที่พวกเราฆ่าพวกนี้เลยสักก็ได้มั้งซึ่งแน่นอนนะครับชี่นะเองเนี่ยพอเขาเห็นมาฟูยุพูดแบบนั้นเขาก็หัวเราะใช่ไหมแล้วก็พุ่งเข้ามาโดดถีบมาฟูยุเลยนะครับโดยที่ผ่านหน้าทางด้านอามาเนะไปเลยแบบความเร็วค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคือเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากนะเขาก็เลยบอกว่าดูถูกคันไซนะก็ต้องเจ็บตัวกันซะบ้างล่ะพ่อหนุ่ม JCC ซึ่งแน่นอนนะครับนัตสึกิเองเนี่ยพอเขาหันมาเห็นเนี่ยคือน้องชายเขาก็โดนถีบเข้าไปแล้วใช่ปะโทรามารุเนี่ยเขาก็ได้แต่บอกว่าหูไวมากเลยนะซึ่งก็มีการประกาศมาถึงห้องพักครูโรงอาหารเลยนะว่าตรวจพบการกระทำที่ไม่ชอบมาพากลในตัวอาคารอาจมีผู้บุกรุกขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยกลับห้องโดยด่วนคณะอาจารย์ทุกคนได้โปรดลงมือกำจัดในทันทีนะครับพวกอาจารย์เองก็เริ่มหยิบอาวุธออกมาแล้วซึ่งพี่ชายเขาก็เลยบอกว่าโอ้โห เป็นเรื่องยุ่งแล้วไงล่ะชีนะบอกแล้วไงว่าอย่าใจร้อนซึ่งชีนะเองเนี่ยเขาบอกว่าโหพี่ก็กล้าหน่อยนะครับพวกอาจารย์เนี่ยก็มาถึงแล้วก็จ่อปืนจ่อมีดมาทางพวกเขาทั้งสองคนใช่ไหมแล้วพวกอาจารย์เนี่ยก็เลยได้บอกว่าเจอตัวแล้วพวกนั้นคือผู้บุกรุกฆ่ามันซะชีนะเองเนี่ยหันมาเห็นแล้วก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าเดี๋ยวเธออย่าแหกปากเรียกกันสิซึ่งแน่นอนนะครับพวกอาจารย์เนี่ยไม่รอช้ายิงมาเลยนะครับพี่เขาเนี่ยคือมีความเร็วมากนะครับคือจับหัวน้องเขากดหลบกระสุนได้ทันทีนะครับจากกระสุนปืนใหญ่ที่พวกอาจารย์เนี่ยคือแบกมาด้วยใช่ป่ะพี่เขาก็เลยได้เตือนไปว่าโหอย่าประมาทสิยายบ้องพวกนี้เนี่ยอันตรายกว่าที่เราคิดนะพวกที่มันเล็งไม่แม่นนี่แหละชอบยิงโดนประจำเลยหัดระวังไว้ซะหน่อยเนี่ยมันก็ไม่เสียหายนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับชีนะเองเนี่ยออกไปนะครับโดยสลัดมือพี่เขาหลุดออกไปใช่ป่ะซึ่งพี่เขาเนี่ยยับยั้งไม่ทันนะครับแน่นอนชีนะเนี่ยคือโผล่ไปตรงหน้าของอาจารย์นะครับแล้วก็ได้ยิงแกลิงเนี่ยใส่หน้าอาจารย์หลายคนเลยนะจนแบบเละเทะไปเลยทีเดียวซึ่งก็ได้มีการพูดเยาะเย้ยไปด้วยนะครับว่าแน่ใจแล้วเหรอพวกคุณ JCC พวกเรามาตามคำสั่งของสมาพันธ์นักฆ่าใหม่นะดังนั้นถ้าปล่อยจิตสังหารใส่พวกเราหรอก็เท่ากับว่ากำลังหือกับเบื้องบนนะจะบอกให้จะไหวเลอซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีอาจารย์คนนึงเนี่ยถูกชี้นะเหวี่ยงนะครับแล้วก็ได้ใช้ปืนกาลิงเนี่ยคือยิงทะลุกำแพงไปเลยนะครับอัดมาถึงโรงอาหารเลยทีเดียวใช่ป่ะซึ่งอามาเนะเองเนี่ยคือคิดในใจว่าเยนี่นี่มันร้ายกาจจริงๆเลยนะซึ่งโทรามารุเองเนี่ยเขาคิดแบบเดียวกันแล้วก็มีเสริมไว้ว่าเนี่ยหรอระดับท็อปของโรงเรียนคันไซซัตสึจิแต่มาฟูยุของเราไม่ได้จอดเพียงแค่โดนถีบหน้าไปดอกเดียวนะเขาได้ตามมานะครับกระโดดฟาดขาใส่ทางด้านชีนะนะครับแต่ชีนะเองเนี่ยเขาบล็อกได้ด้วยปืนกาลิงของเขาใช่ป่ะซึ่งมาฟูยุเขาเลยได้บอกว่าฉันจะฆ่าเธอชีนะก็บอกว่าก็มาสิไอ้บ้าซึ่งต่อมานะครับเราจะได้เห็นว่าพี่ชายของชีนะเนี่ยเขายืนบ่นอยู่กับนัสกิว่าโหเอาไงดีวะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตจนได้นะชีนะซึ่งนัสกิเนี่ยเขาเลยได้แทรกขึ้นมาว่าแล้วนายไม่ไปช่วยเขาสู้หรอกหรอพี่ชายเขาก็เลยได้บอกว่าคือว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาทำแบบนั้นหรอกนะครับก็นึกอยู่หรอกว่าพวกนายเนี่ยจะยอมบอกที่อยู่ของพวกคุณสกาโมโตะมาแต่โดยดีนะสิแล้วก็ได้พูดไปถึงมาฟุยุว่าหมอนั่นเนี่ยเป็นน้องชายของนายใช่ไหมมีน้องที่มีนิสัยเอาแต่ใจกันทั้งคู่เลยนะคงจะลำบากแย่สินะนายนะแต่ก็ประหลาดดีเนาะพวกเราแทนที่จะโมโหแต่กลับรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาซะงั้นซึ่งแน่นอนนะครับพวกมาฟุยุแล้วก็ทางด้านชีนะเนี่ยเขาสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะซึ่งสุดท้ายนะครับมาฟุยุเนี่ยเป็นฝ่ายพลาดนะครับโดนชีนะบีบคอและชีนะมันก็เลยบอกว่าก็แค่งั้นๆนะกระจอกสิ้นดีเลยนี่หว่าระดับของโตเกียวนี่มันไม่ต่ำไปหน่อยหรอกหรอ JCC นี่ไม่ไหวเลยนะรีบจัดการให้เสร็จแล้วก็ไปซื้อของฝากแล้วกลับกันเถอะพี่มีอะไรอีกงั้นหรอพี่จ๋าซึ่งแน่นอนนะครับพี่เขาเนี่ยได้สังเกตเห็นอะไรสักอย่างใช่ไหมเขาเลยบอกว่าเด็กคนเมื่อกี้หายตัวไปไหนแล้วเขาหมายถึงนัสกิใช่ปะแล้วก็มีเสียงเนี่ยพูดขึ้นมาว่าก็จริงของนายนะมีน้องที่มันเฟ้อฟ้าแบบนี้เนี่ยก็ทำเอาเหนื่อยชะมัดเลยแล้วเขาก็ได้หันมานะครับในการช่วยเหลือมาฟุยุ ในการแยกทั้งมาฟุยุและก็ชินะออกจากกันนะครับ โดยที่นัสกิเนี่ยเขาได้ใช้ชุดล่องหนของเขาใช่ปะซึ่งมันทำให้ชินะเนี่ยคือตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้พูดออกมาว่ามีอะไรอยู่ด้วยผีอย่างนั้นเหรอที่เขาเนี่ยก็เลยบอกว่าชินะข้างหลังนะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นเหล่าครูบาอาจารย์ใช่ไหมก็ได้ใช้เชือกล็อกตัวชินะไปตามระเบียบนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมีอาจารย์คนนึงเขาได้บอกว่าอย่ามาดูถูกอาจารย์ของ JCC ให้มากนักนะอย่าเด็กบ้าเอ้ยเดี๋ยวจะสั่งสอนให้เป็นพิเศษเลย แล้วก็มีเสียงพูดขึ้นมาเหมือนกันว่าก็เพราะแบบนี้ไงล่ะถึงได้บอกว่าอย่าประมาทชีนะ และหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าพี่ชายเขาเนี่ยสามารถจัดการอาจารย์ JCC ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยตัวชีนะออกมาได้ ซึ่งมันทำให้นักเรียนเนี่ยคือตกใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นนัสกิมาฟุยุโทรามารุหรือว่าคาจิรวมถึงอามาเนะด้วยนะครับกับการเคลื่อนไหวของพี่ชีนะคนนี้ใช่ป่ะแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาแบบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอะไรกันนะการเคลื่อนไหวเมื่อกี้ ซึ่งพี่เขาก็เลยคุยชีนะต่อว่าลุกไหวหรือเปล่าชีนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายคนเนี่ยมองว่าชายคนนี้มันเก่งเกินไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการเขียนทิ้งท้ายก่อนจบว่าความสามารถอันเหนือชั้นของพี่ชายชีนะนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดในตอนนี้เลยนะ ก็คือเก่งมากนะครับ คือเก่งระดับที่เรียกได้ว่าน่าจะมีคนชวนเข้าไปเป็นออเดอร์เลยด้วยซ้ำนะครับ เก่งระดับนี้เลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าใครจะมาหยุดไอ้ชายคนนี้ได้ หรือว่าใครจะมาหยุดไอ้พี่น้องสองคนนี้ได้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาละกันนะครับ แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเลยนะ พวกนักเรียน JCC เนี่ยมันจะช่วยกันหยุดนะครับ นั่นก็คือไอ้5คนที่อยู่นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นอามาเนะนะครับนัสกิมาฟุยุโทรามารุแล้วก็คาจินะครับ คือมันต้องร่วมมือกันช่วยกันหยุดไอ้2คนนี้อยู่แล้ว คือถ้าสู้กันเดี่ยวๆเนี่ยคิดว่าไม่น่าไหวนะครับกับไอพี่น้องสุดระห่ำ2คนนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันก็แล้วกันสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปไว้